เป็นไงบ้างเฟิร์นเมื่อกี้สอบทำได้เปล่า
พอได้มั้งไม่รู้ถูกเปล่า
หรอเออ
ได้อะ
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเครียดเลย อืมแล้วเราจะไปไหนกันต่อดีเนี่ยเวลาเหลือ
ไป ไปไหนดีอะ
เออไปเที่ยวไหนดี
ข้างมอมี
เออแล้วคนอื่นไปไหนหมดเนี่ยเดี๋ยว ฮะ อ้าวมอส
ว่าไงทาย
เป็นไง ทำได้ไหม
บัญชีนะ
เออ
ไม่ได้ดี
อืมเอออย่าไปเครียดเลย
ยาก
ไป
นี่จะไปไหนกันเนี่ย
คลายเครียดดีกว่า
ข้างมอมีสวนสัตว์ไปเปล่า
สวนสัตว์พระราชวังสนามจันทร์นะ
ได้
ไปดิไปชวนเพื่อนด้วยนะไปกันเยอะจะได้สนุก
ไปเดี๋ยวค่อยโทรตามมันทีหลังไปไปเที่ยวกันดีกว่า
โอเคไป
ร้อนมากเมื่อไหร่จะถึง
เออร้อนเหมือนกัน
อืม อืม
อ้าวถึงสวนสัตว์แล้ว
โห
ถึงแล้วเหรอ
ไปถึงแล้วสวนสัตว์
ไปเว้ย ต๊อดมีอะไรจะถามหน่อยวะ
ว่า
ไอ้ข้อสอบบัญชีเมื่อกี้ไอ้ที่ถามว่าถ้าสัตว์เกิดใหม่อ่ะมันจะลงบัญชีไงอ่ะสอบอะไรไปวะ
จำไม่ได้ว่ะ จำได้แต่ลงงองูไปอ่ะตอบงองูไปอ่ะไม่รู้ถูกเปล่า
ไอ้ถูกทุกข้อนะ
เออ
ไม่เหมือนกันเลยว่ะ ถูกป่าวะ เจ้
ช่างมันเถอะ
เออ
โอ้ดูนกดีกว่า อ้วน อ้วนรู้ป่ะไอ้นกพวกเนี้ยมันให้ประโยชน์กับสวนสัตว์ได้กี่ปีอ่ะ
อืม ไม่รู้ดิ10 ปีมั้ง
โอ้รู้หน่อยดิ
ไม่รู้อ่ะแล้วอายุการใช้งานคืออะไรอ่ะ
ก็ ไม่รู้อ่ะทำไงดีอ่ะ
อืม
เมื่อกี้เหมือนเห็นอาจารย์มานพอยู่แถวเนี้ยไปหากันป่ะ
เออเอาดิ
เออไป สงสัยอยู่เหมือนกัน
ป่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่สวนสัตว์พระราชวังสนามจันทร์นะครับผม อยู่กับอาจารย์มานพสีเหลืองครับผม
ค่ะ คือมีข้อสงสัยจะมาถามอาจารย์มานพอะค่ะว่าอายุการให้ประโยชน์ของสินทรัพย์ไม่มีตัวตนนี่ต้องตัดจ่ายทุกประเภทเลยหรือเปล่าคะ
ก่อนที่จะตอบนั้นผมขอเท้าความก่อนนะครับว่าสินทรัพย์ไม่มีตัวตนเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือว่ากลุ่มที่รู้อายุการใช้งานของมันอย่างแน่นอนกับกลุ่มที่ไม่รู้อายุการใช้งานของมัน
ค่ะ
เอากลุ่มที่ รู้อายุการใช้งานของมันก่อนคืออายุของมันจำกัดรู้ว่าเลยว่ามันจะมีอายุเท่าไหร่เช่นลิขสิทธิ์สิทธิบัตร แฟรนไชส์สัมปทานพวกนี้ เรารู้อายุของมัน ว่าอายุของมันกี่ปีใช่ไหมเราไปซื้อแฟรนไชส์มาเราก็รู้ว่าเขาให้สิทธิ์เราเท่าไหร่
ค่ะ
เราซื้อสัมปทานมาเราก็รู้ว่าเราได้สิทธิ์เท่าไหร่ เราซื้อลิขสิทธิ์เราได้สิทธิบัตรมาเราก็รู้อายุเท่าไหร่นอกจากนี้ยังรวมถึงไอ้นี่ด้วย ไอ้พวกทรัพยากรธรรมชาติเราก็รู้ว่าเราจะได้ประโยชน์จากมันระยะเวลาเท่าไหร่นะได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยเมื่อเรารู้อายุหรือประโยชน์ที่จะได้รับจากมันอย่างชัดเจนเนี่ย
ค่ะ
เวลาเราได้มาเราจะต้องทยอยตัด จ่ายเป็นค่าใช้จ่ายตลอดอายุของมัน คือเราจะไม่ใช้คำว่าค่าเสื่อมราคาแต่เราใช้คำว่าค่าตัดจ่าย
ค่ะ อ๋อ
ก็คือทยอยบันทึกค่าใช้จ่ายตามอายุประโยชน์ของมัน
ค่ะ
เพราะว่าเรารู้ อายุของมันมันจำกัดไงอายุมันจำกัด ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งคือเราไม่รู้อายุของมัน คืออายุไม่จำกัดอะเช่นค่าความนิยมหรือเครื่องหมายการค้าเนี่ยสองตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
ไม่รู้หรอกว่ามันจะมีอายุยาวนานแค่ไหนค่าความนิยม มันอาจจะมีอายุยาวนานไป10-20 ปีหรือจนเราตายลูกหลานเรามารับช่วงต่อก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมหรือบางครั้ง เราอาจจะไปสร้างภาพพจน์ที่ไม่ดีให้กับสังคมได้รู้ค่าความนิยมในกิจการของเราอาจจะตกลงเลยก็ได้แต่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะยาวนานแค่ไหนและยิ่งใช้งานผ่านไปมันไม่ได้ราคาลดลงเรื่อยๆไงค่าความนิยมใช่ไหมมันกลับจะต้องสูงขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะ
หรือ ไอเนี่ยเครื่องหมายการค้าเนี่ยอายุมันก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะยาวนานแค่ไหน ถ้าเกิด คนนิยมชมชอบในเครื่องหมายการค้าเราเชื่อมั่นในตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอายุมันก็ยาวนานสรุปแล้วทั้งค่าความนิยมและเครื่องหมายการค้าเราไม่ทราบอายุที่แน่นอนของมันเราก็ไม่ต้องตัดจ่ายมันก็คือบันทึกเป็นสินทรัพย์อย่างเงี้ยค้างไว้ในงบแสดงฐานะการเงินตลอดไป จนวันหนึ่งเรารู้ว่ามูลค่าของมันลดลงก็ให้เราคิดด้อยค่าเพื่อให้มูลค่ามันลดลงตามความเป็นจริง
ค่ะ
นะสรุปแล้วตอบให้ฟังยากครับกลุ่มหนึ่ง ตัดจ่ายอีกกลุ่มหนึ่ง
ไม่ตัดจ่าย
ไม่ตัดจ่าย
ค่ะ
มีอะไรไหมครับสำหรับ สินทรัพย์ไม่มีตัวตน
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้ว ง่ายดีนะ ไม่มีแล้วแล้วคุณมีอะไรกันไหมครับเนี่ย
และอย่างสัตว์ในสวนสัตว์เนี่ยครับผมเขาได้มายังไงครับผม
สัตว์ในสวนสัตว์ ก็ได้มาโดยการซื้อมั้งครับคงไปซื้อมาล่ะอยู่ๆมันคงไม่เกิดขึ้นมาเอง
ครับ
คงไปซื้อมาแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงแล้วก็ขายตั๋วให้คนเข้ามาดูใช่ไหมก็จะมีรายได้จากการขายตั๋ว
ครับ แล้วอย่างสัตว์เนี่ยครับ มีการคิดค่าเสื่อมราคาหรือเปล่าครับผม เพราะมันน่าจะมีอายุเกิน1 ปีอยู่แล้ว
ถ้ามันอายุเกิน1 ปีก็น่าจะคิดค่าเสื่อมราคาเหมือนรถยนต์เครื่องจักรใช่ไหมครับ ก็น่าจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ คิดค่าเสื่อมราคาของ สัตว์ด้วยคือพอเราได้สัตว์มาแล้วเราก็ต้องมีการประมาณว่าอายุของสัตว์นั้นจะมีอายุกี่ปีแล้วก็ ตัดจ่ายเป็นค่าเสื่อมราคาตามอายุของสัตว์ที่เราคิดว่าจะได้ประโยชน์จากมัน หรือต้นไม้ที่เราซื้อมาประดับสวนประดับป่าที่เราเลี้ยงสัตว์มันก็ต้องมีอายุใช่ไหม โดยทั่วไปแล้วเราก็มักจะประมาณอยู่ที่20 ปีอ่ะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ต้องมีการประมาณการและคิดค่าเสื่อมราคาเหมือนสินทรัพย์ทั่วๆไป
ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับเนี่ยอย่างรถยนต์อย่างเงี้ยค่ะไม่มีลูกรถยนต์แล้วถ้าเป็นสัตว์เงี้ยค่ะถ้าเกิดลูกออกมาอย่างนี้เราจะมีมูลค่าทางบัญชีแล้วลงบัญชียังไงอะคะ
รถยนต์ไม่มีลูกรถยนต์
ค่ะแล้วอย่างสัตว์เนี่ยมี
ใช่ค่ะ
เวลาเราขับรถยนต์มันไม่มีลูกรถยนต์ออกมา
ใช่ค่ะ
ใช่ ส่วนสัตว์เนี่ยเราซื้อมาเลี้ยงเนี่ย บางทีมันอาจจะได้เสียกันตอนที่เราเลี้ยงอยู่
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องมีลูกเกิดขึ้น
ใช่ครับ
และลูกที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเธอถามว่าจะทำยังไงกับลูกมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องนึกไปถึงต้นตอของหลักการบัญชีนะครับว่าการที่เราจะรับรู้เป็นสินทรัพย์ในกิจการของเราได้คือในกิจการสวนสัตว์ของเราได้นั้น เราจะต้อง รู้ต้นทุนอย่างชัดเจนว่าต้นทุนในการได้ลูกสัตว์มานั้นเรารู้ไหมเราสามารถคำนวณต้นทุนได้ไหม นะและ เราจะต้องสามารถ รู้ได้ด้วยว่ามันจะสามารถสร้างรายได้ให้ประโยชน์กับเรา อย่าง จริงๆไหมคือมันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเราไหมใช่ไหมถ้าเรารู้ต้นทุนของมัน และเรารู้ว่ามันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเราในกิจการของเราเนี่ย เราก็สามารถรับรู้เป็นสินทรัพย์ได้ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่สามารถรับรู้ คือเรายังไม่สามารถประมาณการได้อย่างชัดเจนอะอย่างสมเหตุสมผลนะว่าต้นทุนมันเท่าไหร่หรือรายได้ที่มันจะก่อให้เกิดประโยชน์กับเราเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยังไม่ต้องรับรู้จนกว่าวันหนึ่งที่เรารู้ว่ามันจะก่อประโยชน์ให้เราได้แน่นอน และทราบต้นทุนชัดเจนก็ให้รับรู้เป็นสินทรัพย์ไว้ซะเช่น เมื่อเราจะรับรู้นะเราก็น่าจะเดบิตด้วย สัตว์ตัวนั้น
ค่ะ
แล้วก็เครดิตด้วยเป็นรายได้ไป ถือว่าเป็นรายได้ไปนะรายได้หมื่นนะ
ค่ะ
พอวันหนึ่งเราอยากจะขายมัน เราก็ เครดิตด้วยไอสัตว์ที่เราเคยบันทึกด้วยราคาตอนแรกนะ
ค่ะ
แล้วก็รับเงินมาผลต่าง ก็ เป็นกำไรขาดทุนจากการขายสัตว์ไปดังนั้น ในสวนสัตว์นี่น่าจะมีรายได้อยู่ด้วยกันหลายประเภทนะเช่น
ค่ะ
รายได้จากการขายตั๋ว รายได้จากการ ค่าอาหารเครื่องดื่มใช่ไหม
ค่ะ
ค่าการแสดงต่างๆแล้วก็ค่า
ครับ
รายได้จากการมีสัตว์เกิดขึ้นใหม่ ใช่ไหมมีสัตว์เกิดขึ้นใหม่ขายสัตว์ก็ยังได้เงินมารายได้มีหลายประเภทเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ส่วนค่าใช้จ่ายนี่มันน่าจะเป็นอะไรบ้างค่าใช้จ่าย
ดูแลหรือเปล่าครับค่าดูแล
ค่ากง
อืมอาหาร
ค่าอาหาร
ค่ากง
ค่ะ
แล้วอะไรอีกค่าเสื่อมราคาของสัตว์
ยารักษาโรค
ค่าเสื่อมราคาของต้นไม้ นะพวกนี้จะถือเป็นต้นทุนขายนะถือเป็นต้นทุนหลักเลยของธุรกิจ
ค่ะ
นะ ส่วน ค่าน้ำค่าไฟนี่ก็ต้องเป็นค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารไปใช่ไหม
ค่ะ
มีค่าอะไรอีก
ครับ
ค่าอาหาร
ค่ายารักษาโรค
ค่ายารักษาโรคค่าอะไรอีก
ค่าทำความสะอาดเหรอคะ
ค่าทำความสะอาด
ใช่
ใช่ โอเคนะมันก็อย่างเงี้ยนะรายได้ค่าใช้จ่ายใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรจะถามไหมครับเนี่ย มีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่มีแล้วเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
รู้